เสียงเพลงแผ่วเบาแทบซึ้งใจ นำพาความเมตตา มาสู่ทุกคน โครงการดีงามเกิดจากใจ ช่วยเหลือพระสงฆ์ให้พ้นทุกข์ พระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยกายลำบากใจ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้จะไปพึ่งใคร แต่มีผู้เมตตามาช่วยเหลือ พระอธิการธงชัยธรรมกาโมหรือ tiantek เห็นแสเจ้าอาวาสวัดวัดแดงประชาราษฎร์บางกรวยไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักกัน พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของทุกชนชั้น ร่วมกันทำบุญสร้างกุศล เพื่อพระสงฆ์อาพาธเจ็บป่วย โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่มีแต่ความสุขโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความ โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข เสียงเพลงแผ่วเบาแทบซึ้งใจ นำพาความเมตตา มาสู่ทุกคน โครงการดีงามเกิดจากใจ ช่วยเหลือพระสงฆ์ให้พ้นทุกข์ พระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยกายลำบากใจ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้จะไปพึ่งใคร แต่มีผู้เมตตามาช่วยเหลือ พระอธิการธงชัยธรรมกาโมหรือ tiantek ขึ้นแสเจ้าอาวาสวัดวัดแดงประชาราษฎร์บางกรวยไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักกัน พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของทุกชนชั้น ร่วมกันทำบุญสร้างกุศล เพื่อพระสงฆ์อาพาธเจ็บป่วย โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่มีแต่ความสุขโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความ โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข เสียงเพลงแผ่วเบาแทบซึ้งใจ นำพาความเมตตา มาสู่ทุกคน โครงการดีงามเกิดจากใจ ช่วยเหลือพระสงฆ์ให้พ้นทุกข์ พระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยกายลำบากใจ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้จะไปพึ่งใคร แต่มีผู้เมตตามาช่วยเหลือ พระอธิการธงชัยธรรมกาโมหรือ tiantek ขึ้นแสเจ้าอาวาสวัดวัดแดงประชาราษฎร์บางกรวยไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักกัน พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของทุกชนชั้น ร่วมกันทำบุญสร้างกุศล เพื่อพระสงฆ์อาพาธเจ็บป่วย โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่มีแต่ความสุขโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความ โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข
ครูอาจารย์คืออาจารย์ท่านนี้แปดสิบกว่าแล้วยัง ยังแข็งแรงอยู่ เขาเคยสุขภาพไม่ดีแล้วไปเรียนที่อเมริกาเอ้ยไปเรียนที่อินเดีย เรียนที่อินเดียแล้วก็ไปสอนที่ อเมริกา แล้วก็ไปสอนที่สวนโมก แล้วก็ไปสอนที่วัดชลประทานอาตมาเรียนกับเขาที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ จังหวัดนนทบุรีเดี๋ยวโยมดูรูปนิดนึง นี่เห็นไหมฮะ นี่ อ่าโยคะโยคะ เนี่ยอย่างเงี้ย
เป็นแบบดั้งเดิมจากอินเดียสมัยพุทธกาล
เอ่ออันนี้อันนี้ยกให้ให้ให้โยมไว้นั่นเลย นี่ต้นแบบต้นแบบ
อาจารย์ครับรบกวนหันให้ดูด้วยเนี่ย
อาตมาก็ได้ท่าสองท่าเท่านั้นนะ เออ คือพอทำไปแล้วเนี่ย มันจะรู้โดยอัตโนมัติว่าเรา เราควรจะใช้ท่าไหน เนี่ย ท่าไหนได้ก็ทำท่าไหนก็ไม่ได้ก็ไม่ต้อง เนี่ย อาตมาบางทีก็ไปดัดแปลงบ้าง ท่าที่ง่ายๆอะไรทำนองเนี่ย นี่ยืน ขออาตมาก็ ส่วนมากก็จะทำเขาเรียกอะไร set up หรืออะไร ปีห้าหนึ่งเนี่ยอาตมาเนี่ยไปโรงพยาบาลจุฬา หมอให้ไปผ่ากระดูกสันหลังทับเส้น นะให้เอามือไต่ผนังเนี่ย เขาบอกกายภาพบำบัดนะ ไปสามครั้งแล้วก็ไม่ได้ไปแล้ว เนี่ยได้ตรงเนี้ยแล้วเราก็สู้ ก็เดี๋ยวนี้หายแล้ว นะ กระดูกสันหลังทับเส้นหายแล้วไม่เป็นไร เขาให้ที่รัดเอวมาด้วย เออมาก็เลยให้อดีตเจ้าวาดไป สู้ถ้ามันไม่สู้ก็เสร็จ อาตมาไปอินเดียมายี่สิบแปดครั้งแล้วไปสร้างวัด สร้างโรงเรียน ให้กับ สร้างวัดพุทธนะวัดพุทธโรงเรียนพุทธให้กับคนอินเดียถือเป็นพุทธบูชา เพราะฉะนั้นเราสร้างให้เขาเนี่ยสิ่งที่ดีๆที่ที่เอามาให้โยมเนี่ย เออ เราก็ต่างเขาเขาก็ทำให้เราได้ นะนี่ ครับ อันนี้ก็มอบให้ครับ
หมอตบรับรับมาไปเลยค่ะ ค่ะ
เออ แต่โยมบางทีไปบ่นไปอะไรทำนองนี้ ที่ว่าอะไร รอตั้งแต่เช้า ดูสองสามนาที วันนั้นผมไปถามทีนะหมอก็บอกถ้าดูคนละชั่วโมงเนี่ย คิวสุดท้ายต้องรอถึงเช้า ใช่ไหม ใช่ไหมเออต้องรอถึงเช้าเนี่ยก็ก็ขออวยพรให้โยม เขาเรียกไงอ่ะ ใครใครคิดไม่ดีกับเราใครนินทาเราใครด่าเราอะไรเราก็อโหสิกรรม ตัวนี้ได้บุญมากกว่าที่ไปทอดกฐินทอดพระป่าที่ เออก็เหมือนกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าใช่ไหมฮะที่ท่านตัดทีไรนะ ลูกน้อง ก็บอกว่ารับด้วยเกล้ารับด้วยเกล้าแต่ว่า มันไม่ทำ ใช่ไหมเลยต้องไปเลี้ยงหมาจรจัด แล้วก็ทำโครงการช่างหัวมึงนะ <laughs> เนี่ยใช่ไหมฮะเออช่างหัวมัน เออช่างหัวมันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยบางที ท่านโครงการท่านเยอะมาก แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมไปนี่ก็ ไปที่จุฬาภรณ์ แล้วก็โครงการเกี่ยวกับเรื่องคนป่วยคนอะไรเนี่ยทางทางสถาบันนี่ก็ เออก็เมตตาเขาสนับสนุนตรงตรงนี้เต็มที่ ครับก็ขอให้โยม สบายใจได้ ครับก็ จึงทำอย่างไหนก็ได้อย่างนั้น เพราะอาตมาเนี่ยไปช่วงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะอยุธยา สิงห์บุรีอ่างทองนครสวรรค์ไปเจอฝรั่ง มันมาไหว้พระกันเยอะเลย เออถามว่าเอ้ยทำไมคุณนับถือศาสนาอะไรเขาบอกศาสนาคริสต์
อืม
อ้าวแล้วทำไมมาไหว้พระ เขาบอกก็เห็นคนพุทธก็ทำอย่างนี้แล้ว เขาก็ลองลองทำตามดู ก็เลยถามเขาแล้วคุณมีความรู้สึกไงเขาบอก happy ก็เลยบอกเขาถูกต้องแล้วเพราะศาสนาพุทธเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ ทำอย่างไหนได้อย่างนั้นคุณทำอย่างนี้คุณก็ได้อย่างนี้ไม่ใครจะ ทำทำตามแบบนี้ก็ได้พระพุทธเจ้าท่าน ไม่ห้ามไม่มีลิขสิทธิ์ ครับ ก็สิ่งที่ คุณหมอคุณ พยาบาลที่ทำเนี่ย รับรองได้ สิ่งที่ทำมาเนี่ย มหายานก็ถึงเรียกไภสัชคุรุ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในฮะ บางที คน ทางตะวันตกเขาไม่เข้าใจก็หาว่าเรางมงาย ใช่ไหม เออแต่เราสิ่งสิ่งที่ทำเนี่ยทำแล้วมันมัน คือทำแล้ว มันมีความสุขอ่ะ เออมัน happy ใช่ไหมที่ที่เราทำเพราะฉะนั้น ยิ่งทำยิ่งอะไรพวกนี้ใครยิ่งด่าเรายิ่งอะไรเรายิ่งได้บุญ ใครยิ่งนินทาเรายิ่งได้บุญอยู่ เอออโหสิกรรมไปไม่ต้องไปถืออะไรแต่ก็ทำตามหน้าที่เพราะว่าไอ้ไอ้กายเนี่ย หมอเนี่ยเอาอยู่ เออแต่ใจเนี่ยบางทีก็ ถ้าเราไม่ไม่มีก็เสร็จอ่ะ ใช่ไหมฮะ ก็กายเนี่ยมันต้องเคลื่อนไหวใจมันต้องนิ่ง แต่เดี๋ยวนี้ที่มันมีปัญหาว่ามันมันตรงข้ามไง คนมันไม่ยอมเคลื่อนไหวกายแต่ใจเนี่ยฟุ้งซ่าน นะเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่โยมทำมาเนี่ยอาตมาถือว่า สุดยอด นะ อาตมาถือว่าดีใจด้วยเพราะไปมา สองร้อยโรงพยาบาลแล้ว เออไปแล้วก็เนี่ยได้เข้าใจได้อะไรทั้งทั้งหมดที่ที่นั่น ครับขอให้โยมประสบความสำเร็จสมหวังมีความสุข ความเจริญก้าวหน้า ทุกๆคนครับ
สาธุค่ะ
กว่า ต้องคน
ขอเชิญ
เรามาได้มาเยี่ยม นะคะท่านมี วัตถุมงคลมา มอบให้ด้วย
ครับ ครับ เป็นกำลังใจให้คนไข้นะครับ หายป่วยไวๆครับ
เป็นโครงการ ดูแล
ครับโดยรวมด้วย อันนี้แกะจากไม้ ต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
กิ่งต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ที่พุทธคยา ประเทศอินเดียนะครับ
หายไหม
ครับ
เป็นกิจกรรมของบอร์ด
อ๋อไม่เป็นไรครับโยมรับแทนก็ได้ครับ หายไวๆนะครับ
มีใครฝากฝากที่เขา มาดูด้วย
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ อันนี้อันนี้หลวงพ่อฝากให้ลูกสาวแล้วกันวันนั้นน่ะที่ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วอาการชาดี
กระดูกไหนขาหรือ ไม่จริง ไม่จริง
อ่าขอโทษนะครับ
อ่าฝากโยม
พยาบาลด้วยรับด้วย
พยาบาลรับด้วยครับบุคลากร
พยาบาลรับด้วยหลวงพ่อท่านมามอบ
อ่ะ พยาบาลเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังค่ะ
<laughs> ยังครับอันนี้นี่เขาอยู่ที่วอร์ดอยู่ครับ
อยู่อยู่ในตึกค่ะ
อ่าได้เลยอันนี้อันนี้ของของอันนี้ของโยม
อาจารย์ไม่ได้ขึ้นไป อันนี้แกะจากไม้ของต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ต้นที่ตรัสรู้ครับที่พุทธคยา
คุณภาษาหันมาหาหลวงพ่อนี่
หลวงพ่อมาเยี่ยมครับยาย ทางนี้ครับหลวงพ่อครับ หายไวๆนะครับ
มาจากวัดไหนคะ
วัดแดงประชาราษฎร์โยม วัดแดงประชาราษฎร์ บางกรวยนี่แหละ
ตัวแทนของโรงพยาบาลบางกรวย ขอกราบ ขอบพระคุณทาง โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยโดยหลวงพ่อธงชัยธรรมกาโม แล้วก็ทีมงานนะคะที่ได้มี ความเมตตาต่อโรงพยาบาลบางกรวยของเรา แล้วก็เราสัญญาว่าจะดูแลคนไข้ อย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
อ่ะนี่ฝาก
ครับ <laughs> ก็รับได้ครับไม่เป็นไร อันนี้เป็นไม้จากกิ่งต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ที่พุทธคยาต้นที่พุทธองค์ท่านตรัสรู้นะครับ พอดีกิ่งมันหัก หลวงพ่อท่านเลยเอามา ปกติคนทั่วไปก็จะได้แต่ใบ <laughs>
ยาว
ไม่เป็นไรครับ ตรงตรงนี้ก็ได้ครับ อ่า อันนี้พระไม้แกะจากกิ่งต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยานะครับ ต้นที่ตรัสรู้นะครับ ที่อินเดีย
ขอเชิญคิวหมายเลขสองร้อยเจ็ดสิบสามที่ห้องตรวจสองครับ ขอเชิญคิวหมายเลขเชิญคิวหมายเลขสามร้อยยี่สิบสี่ที่ห้องตรวจห้าครับ ขอเชิญคิวหมายเลขสามร้อยยี่สิบสี่ที่ห้องตรวจห้าครับ
อ่า
ขอเชิญคิวหมายเลขสามร้อยยี่สิบสี่ที่ห้องตรวจห้าครับ
จากไม้อะไรนะ
กิ่งต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ
กิ่งต้นศรีมหาโพธิ์
ต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ ใต้ต้นนี้แหละครับ